แสนวชาแนลสวัสดีค่ะพบกันคลิปนี้นะคะคลิปแรกภาคเสียงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะประจํางวดวันที่2มกราคมพุทธศักราชใหม่2568น,นะคะทุกคนหวยออกวันที่2มกราคมนะคะทุกคนอย่าสับสนนะก่อนที่จะรับชมเนื้อหาแนวทางค่ะทางช่องย้ำเตือนเนาะสนับสนุนสลากินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ช่วยแจ้งผลการรับชมให้แอดมินด้วยนะภาพเสียงเป็นยังไงชัดเจนไหมบเบลอไหมนะคะอดมินจะได้ทราบอ่ะเริ่มนะทางแรกและกันเนาะแอดไก่ค่ะทุกคนผลงานเก่าแอดไก่แอดมินโชว์ให้ตั้งแต่งวดวันที่16พฤศจิกายนนะคะก็มาล่างที่38ผลออก 2, 2, 1, 3, 8เนาะมางวัดสัญจรเชียงใหม่นะคะหธันวาคมแอดไก่ก็สอบผ่านให้บนนะคะเป็นตัวกลับ3 4่ ผลออก843ล่าง61มาหลุดช่วงงวดวันที่16ทธันวาคมที่ผ่านมานะคะผลออก863ล่าง2 1เนาะแอดไก่ก็ให้เด่นมาที่5นะคะให้ล่างก็เด่น6จับคู่ให้ไม่ผ่านนะทุกคนตามภาพนี้เลยแอดมินโชว์ให้จะได้รู้ที่มาที่ไปเดี๋ยวมาชมงวดใหม่กันนะคะแนวทางแอดไก่อะทุกคน2มกราคม2568 แอดไก่ให้เด่นบนนะคะมาที่1 1แอดไก่จับคู่มี15 17 18ส่วนล่างนะคะเด่นที่9จับคู่ให้92 97แล้วก็98ค่ะมีทั้งหมด6คู่นะคะ15 17 18 92 97แล้วก็98ค่ะทุกคน แคปหน้าจอนี้ไว้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นงวดอยู่ก็เก็บข้อมูลไว้พิจารณาก่อนละกัน,นต่อไปจ้าเป็นแนวทางเดทคัมพีพยาค้างคาวนะคะทุกคนอันนี้แอนมินนำเสนอเป็นรอบที่3แล้วก็แนะนำนะคะเอาจริงๆริอ่ะชื่นชอบแนวทางนี้เพราะว่าเลขเด่นของเขาสอบผ่านมาสามวดติดแล้วนะคะย้อนดูผลงานเก่าเนาะ ของ,งวดวันที่16พฤศจิกายนค่ะทุกคนผลออก2 2 1ล่าง3 8ค้างคาวก็เข้าที่เด่น2เนาะมาในหลักร้อยแล้วก็หลัก10แล้วก็1 2 2นะคะทุกคน3ตัวตดส่วนงวดวันที่1ธันวาคมค่ะทุกคนจับคู่ไม่เข้าแต่ว่าเลขเด่นเข้าก็คือ4แล้วก็งวดวันที่16พฤศจิกายน จับคู่ไม่เข้านะคะทุกคนเนาะทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวไม่เข้าแต่ว่าเลขเด่นเขาเข้าก็คือ1มังวดวันที่2นะคะมกราคมปีพุทธศักราชใหม่2568เด็ดคัมภีร์พยาค้างคาวให้เด่นมาที่5ค่ะซื้อเลขติด5ไว้นะคะแอดมินชื่นชอบแนวทางนี้เพราะว่าดูเลขเด่นของเขานะคะ,ะ,คะทุกคน มาดูตัวจับคู่นะคะ50 57 59นะคะมีทั้งหมด3คู่โอ้โหเลขหมานเลยทุกคนเนาะชุด3ตัวค่ะ8 50 857แล้วก็859ค่ะใครที่ชื่นชอบแนวทางนี้เหมือนแอดมินนะคะทุกคน ก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เนาะถ้ามีตัวเลขที่ชอบแต่ว่าเลขเด่นของเขานี่แนะนํามากๆเลยซื้อเลขติด5ไว้ละกันมาดูเจ้าพ่อนะแห่งวงการหวยสักหน่อยละกันเนาะอาจารย์นอตตี้นะแอดมินก็เป็นแฟนคลับอาจารย์เหมือนกันจากที่ได้ติดตามมาปีกว่านี้เป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะชอบทําบุญด้วยเลี้ยงหมาด้วยนะอาจารย์นอตตี้ดูแลหมาจรจัดเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องหวยหรือว่าตัวเลขก็ เข้ามานะคะสองวันติดแล้วสําหรับอาจารย์ y, นอตตี้เนาะงวดสัญจรเชียงใหม่นะคะก็บน4ี่สามมาเต,ต็มเมเลยแล้วก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาค่ะ16ธันวาคมอาจารย์ y, นอตตี้เนาะล่าง2องหนึ่งมาเต็มๆต,ม,ตมเลยเห็นแก่ซื้อลอตเตอรี่สองหนึ่งนี่ก็ได้หลายใบเลยนะทุกคนที่แอนมินติดตามแกอยู่เมื่อวานที่ได้ดูไลฟ์สดแกแกก็ปล่อยมาเลยนะคะของงวดวันที่2มกราคม68ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีนะคะอาจารย์นอตตี้เขาว่าอย่างนั้นเนาะ อาศซีอะไรบ้างนะคะสี่เก้าสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เจ็ดชุดสามตัวค่ะสี่เก้าเจ็ดแล้วก็สี่เก้าหนึ่งนาะเหมือนแกปล่อยเรียวมากไม่มีกักไม่มีลีลาแล้วก็เหมือนให้สมาชิกไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะตั้งแต่ต้นงวดซึ่งเลขที่ปล่อยออกมานี้เลขติดเก้านี่ก็ดังหลายเลขเลยเนาะสี่เก้ากับเก้าหนึ่งเนี่ยถ้าใครชอบก็ตามดูนะคะ นอกจากอาจารย์นอตตี้นะจะเข้าตรงๆสองวัตติดแล้วเอ๊จะกลับมาทวงบัลลัง์คืนหรือเปล่าเจ้าพ่อแห่งวงการหวยนะคะทุกคนก็นมาต่อที่อาจารย์เบียรค่ะเฮฮาห้า hey, งงวติดแล้วอาจารย์เบียรคนตื่นทำอาจารย์นอตตี้คนตื่นเลขหรือเปล่าแอดมินติดตามเขาอยู่นะคะทุกคนทั้งสองท่านเลยก็น่ารักมากๆเลยเนาะถ้าในอีกมุมมองหนึ่งนะคะก็เป็นคนจิตใจดีมากๆเลยที่ได้ตามเขา ทาม,มานานเลี้ยวนะคะอ่ะมาเข้าสู่เรื่องตัวเลขนะคะก็จำได้ว่างวด16ธันวาคมอาจารย์เบียเหมือนตัวเลข893ใช่ไหมผลมันออก863นะทุกคน893นี่น่าจะดังเนาะเรียกอาจารย์เบียนี่ก็ดังตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะซื้อเลขติด93ไว้นี่ก็เลขดังเนาะก็พากันกลับหัวจาก9เป็น6มีสมาชิกตามอาจารย์เบียก็ได้โชคเยอะอยู่เนาะ อาจารย์เบียนะคะมาแล้วแอดมินก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้2ภาพนี้เลยนะคะทุกคนภาพแรกนะคะก็ให้ชุด3ตัวค่ะ2 3 3จับคู่2 3 3 2แล้วก็3 3อีกภาพนะคะที่แอดมินได้ข้อมูลมาก็คือ9 4 4 9ซึ่ง 9449มันก็ไปชนก,นกันกับเลขของอาจารย์น็อตตี้ด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะเก้าสีเนาะที่เป็นเลขชนอาจารย์น็อตตี้กับอาจารย์เบนะคะก็กลับหัวด้วยเนาะ9449เป็น6446นะทุกคนถ้า9449หาซื้อไม่ได้ก็ซื้อ6446แทนแล้วกันเนาะเผื่อมันจะกลับหัวเหมือนงวดวันที่16บธันวาคมนะคะ แอดมินยังไม่ได้เช็คในแอปเปิาตังเลยนะคะใครพอทราบก็แจ้งแอดมินหน่อยเนาะว่าหมดหรือยัง <c oughs> ต่อด้วยแนวทางแอดนานาคะเป็นล่างชุดเต็มเนาะของงวดวันที่16ธันวาคมค่ะผลออกล่าง2-1สอบผ่านหน้เลขดับก็เข้านะ,ะดับผ่านนะให้ดับมาที่7คะ่ะตามต่อนะคะงวดวันที่2มกราคม2568ล่างชุดเต็มนะคะนานา,า6-7 6-8 69 60 61ห7 58น9 50 51นึ่งห9าเจ็ดห้าแดแดอมินอ่านผิดขอโทษคะ่ะ37 38 39 30 31 27 28 29 20 1 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 0, แล้วก็สอนะคะ อันนี้เป็นแนวะทางร่างชุดเต็มแอนนานนเนาะส่วนเลขดับก็คือ3นะคะทุกคนเอาไปพิจารณาดูนะคะลองเอาไปตัดออกก็ได้น้องสำนักใครที่จะตามนะคะแนวทางท่านนี้เดอ้เอ,อต่อด้วยแนวะทางนะคะอันนี้มันเป็นใบตรวจลอตเตอรี่นะคะของคําชาโนดหรือว่าใบาเรียงเบอร์นะคะของคําชาโนดหรือว่าหางพญานาคคาชาโนดนะ,ะทุกคนซึ่งแอดมินก็ได้อ่านคอมเมนต์เนาะ หลายท่านก็เรียกแตกต่างกันออกไปสรุปก็คือใบนี้นะคะใบตรวจลอตเตอรี่เนาะเอาผลงานวันที่16ทธันวาคมค่ะผลออก63ล่าง21หนึ่งก็ยังไม่เข้านะคะรู้สึกว่าหลุดมาหลายงวดแล้วนะใบนี้แอนมินย้อนดูผลงานเก่าๆๆนะคะก็ยังมีคนตามเนาะเอามาดูงวดใหม่ค่ะ2มกราคมเด่น8แล้วก็5จับคู่นะคะ89 80 82 ห้าเก้าห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งค่ะทุกคนมีทั้งหมดหกคู่เนาะอ่ะถ้าชอบนะคะก็ลองตามมาดูดนะมาดูกลอยใจกันต่อนะคะอันนี้แอนมินก็นำเสนอเป็นรอบที่สามแล้วนะคะก็สอบผ่านมาทั้งสองงวดเลยงวดสัญจรเชียงใหม่นะคะหนึ่งธันวาคมก็เข้ามาที่บนสี่สามเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าล่างที่สองหนึ่งค่ะอางวดใหม่มาแล้วสองมกราคมนะคะเตรียมจดนะ เลขเด่น4 3 8นะคะแล้วก็2 4 5อันนี้เป็นสูตรของกลอยใจค่ะทุกคนจับคู่นะคะมี4 2 3 2อ๋อเดี๋ยวแอดมินอ่านใหม่มี4 2 4 4 4 5 3 2 3 4 3 5 8 2 84แล้วก็85นะทุกคนนะเอาไปหาลอตเตอรี่ไว้นะแอดมินก็ไม่ได้วิเคราะห์อะไรจ๋ามากมายนะทุกคนมีแนวทางก็เอามานำเสนอแล้วก็อ่านตัวเลขให้เนาะและแนวทางสุดท้ายของคลิปนี้นะคะทุกคนเอาให้รวยเนาะเป็นคล้ายๆเลข2องหวยซองนะคะของงวดวันที่16ธันวาคมค่ะมาที่ล่างเต็มๆเลยนะคะ21อ่ะแอดมินมาตามต่อให้นะคะ เอาให้รวยนะคะงวดวันที่สองมกราคมเด่นหลักร้อยข้างบนสุดเลยนะ7 8 9เลขเด่นฟันให้ที่9ค่ะจับคู่เนาะ9 9 9 1 9 3 9 4แล้วก็9 6ค่ะ9 4นี้ก็ชนกับ อาจารย์นอตตี้คนตื่นเลขนะคะแล้วก็ชน94อาจารย์เบียรคนตื่นธรรค่ะทุกคนไปพิจารณาดูนะก็ต้องกราบขอบคุณนะคะเจ้าของข้อมูลทุกทกท่านเลยนะคะในคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ ep หน้านะคะทุกคนแม่สินนนชาแนลสวัสดีคะ่ะ